คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที กับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม 45 นาทีกับช่องลงเป็นยิงของผมอีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก ประจำวันที่ 24 สิงหาคม 2564 สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะให้ไปกลุ่ม 45 นาทีก่อนนะครับ เมื่อบอลเตะเสร็จ ผมก็จะนำมาเฉลยเป็น VIP ของผมนะครับ ท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม 45 นาที รับทัศนะฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก เอาไว้ลงทุนก่อนใคร แอดไลน์สอบถามพูดคุยกันได้ครับ ที่ไลน์แอด @45over ได้เลยครับ กลุ่มของเราไม่ได้ขึ้นตรงกับเว็บใดๆ ก็จะมีค่าใช้จ่ายตกเฉลี่ยเพียงวันละ 10 บาทต่อวันเท่านั้นนะครับ ในราคา 10 บาทท่านจะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับสำหรับกลุ่ม 45 นาทีของเรานะครับ เมื่อท่านเข้ามาแล้วในราคาตกเฉลี่ยเพียงวันละ 10 บาทเนี่ยท่านจะได้อะไรบ้าง 1 ท่านจะได้ตัว double VVIP เน้นๆเลยนะครับวันละ 3 คู่นะครับ จะเป็นการโหวตจากเสือ 12 ท่าน แล้วก็คัดกรองอย่างละเอียดโดยแอดมินกลุ่ม 45 นาทีอีกทีนึง เมื่อวานนะครับวินไป 2 คู่แล้วก็แพ้ไป 1 นะครับสรุปผลกันก่อนนะครับ คู่เบอร์ 1เรนเฮมยิง 2 ประตูในครึ่งเวลาแรกนะครับ น่าจะทำกำไรให้กับสมาชิกกันไปได้ เบอร์ 2 นะครับเฟดริกสตัดก็ยิงถึง 2 ประตูเช่นเดียวกัน ก็น่าจะทำกำไรกันไปได้เช่นเดียวกัน ส่วนคู่เบอร์ 3 ก็ต้องกราบขออภัยนะครับเยกาเดนนั้นจบ 0-0 นะไม่ได้เล่นตามราคานะครับ แต่ถ้าท่านเน้นตัว VVIP 1 นะครับ ซึ่งช่วงนี้ผลงานดีมากๆ ผมเชื่อว่าน่าจะทำกำไรให้กับสมาชิกได้แน่นอน ส่วนนะครับอีกนะครับ หนึ่งอย่างที่ท่านจะได้คือฟุตบอลจากทีมเสือนะครับนะก็จะมีให้ ท่านเนี่ยเอาไว้ลงทุนวันละ10 กว่าคู่นะท่านสนใจตามท่านไหนก็เลือกติดตามกันได้เลยนะครับ ส่วนคู่ของผมเมื่อวานนะให้เป็นฟุตบอล สวีเดนนะคู่ฮัมมาบี้คู่นี้ยิงถึง 3 ประตูในครึ่งเวลาแรก แต่ยิงตอน 1 ลูกน้ำแห้งนะครับ ไม่ได้ทำการลงทุนก็ถือว่ายกในคู่นี้ไปนะครับ ก็ นะครับเดี๋ยววันนี้เราไปวิเคราะห์ VIP กันครับ ก่อนไปวิเคราะห์ VIP ครับฝากไปอีกหนึ่งเรื่องครับกับบริการรูปแบบใหม่ บริการแบบรายวันในราคาเพียง 15 บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้สำหรับท่านที่ต้องการความเป็นส่วนตัว ท่านสามารถเลือกวันที่อยากรับทัศนะได้เอง หรือวันที่ท่านอยากลงทุนเท่านั้นได้เลยนะครับ ในราคาเพียง 15 บาท ต้องการสั่งซื้อแบบรายวัน แอดไลน์สอบถามพูดคุยกันได้เลยครับที่ไลน์แอด OVER 168 ในราคา 15 บาทท่านจะได้อะไรบ้างครับ ก็จะได้ตัว double VVIP เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 โดยเฉพาะเบอร์ 1 นะครับ จะเป็นคลิปวิเคราะห์จากแอดมินกลุ่ม 45 นาที แล้วก็จะมีฟุตบอลจากเสือ 2 ท่านที่ผลงานดีที่สุดเป็นคลิปวิเคราะห์บท VIP ของเสือท่านนั้นๆนะครับ รวมเป็น 5 คู่นะครับในราคาเพียง 15 บาท เอาไว้ให้ท่านลงทุนนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆ สนใจนะครับแบบรายวันนะ แอดไลน์สอบถามพูดคุยได้ที่ไลน์ @over168 และเร็วๆนี้นะครับจะเป็นบริการแบบเว็บไซต์ไม่ต้องสั่งผ่านแอดมินนะครับ ท่านสามารถเติมเงินแล้วก็เปิดเว็บไซต์เพื่อดูทีเด็ดได้เลยนะ ถือว่าสะดวกมากๆสำหรับบริการรูปแบบใหม่นะครับ แล้วพบกันเร็วๆนี้ ครับสำหรับ VIP ของผมวันนี้น่าจะพาทุกท่านไปฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เตะเวลาตี 2ตรงของบ้านเราคู่ระหว่าง PSV ไอน์โฮเฟนพบกับเบนฟิก้า คู่นี้จับมาด้วยแรงจูงใจล้วนๆนะครับ แล้วก็ไปเช็คราคาสถิติ บอกว่าเป็นบอลสามหน้าชัดเจนนะครับ แรงจูงใจนะครับ นัดแรกนั้นเบนฟิก้าเปิดบ้านเอาชนะมา2-1นะครับนะ วันนี้กลับมาเล่นนะครับ ที่ฮอลแลนด์บ้านของ PSV แน่นอนครับ เป้าหมายเดียวของ PSV คือชัยชนะนะครับ เพื่อเข้ารอบนะครับ ถ้าเสมอหรือแพ้ก็ตกรอบนะครับ แล้ววันนี้กลับมาเล่นในบ้านน่าจะเน้นเต็มที่นะครับ น่าจะเปิดเกมรุกใส่ตั้งแต่ต้นเกมเลยทีเดียว แต่นะครับ บุกเพลินๆอาจจะโดนทีมเยือนสวนได้เหมือนกันนะครับ ราคาวันนี้ไม่ได้ บอกว่าบอลต่อจะชนะไปได้นะครับ แต่ด้วยแรงจูงใจผมเชื่อว่าจะเป็นเกมที่เปิดแรกและ จะมีสกอร์จากทั้งสองฝั่งนะครับ ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนะ ทั้งสองทีมเคยเจอกันมาทั้งหมด 4 ครั้งนะครับPSV ชนะไปเพียง 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 นะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกเนี่ย 4 จาก 4 เกม 100% นะครับ จบสูงเต็ม 2.5 4 จาก 4 เกม คิดเป็น 100% เช่นเดียวกัน อย่างที่ได้แจ้งไว้นะนัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นรายการแชมเปี้ยนลีกนะครับ แข่งเมื่อวันที่ 19 เดือน 8 2021 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นสปอร์เบนฟิก้านะ เปิดบ้านชนะด้วยสกอร์2-1 นะครับ ในราคาปป.วันนี้นะ PSV จะเปิดบ้านนะครับ ต่อด้วยเรทราคาครึ่งลูกนะครับ ส่วนผลงานของ PSV เจ้าบ้าน 5 นัดหลังสุด ชนะ 4 เสมอ 0 แพ้ 1 มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 4 จาก 5 เกมคิดเป็น 80% จบสูงเต็ม 2.5 นะครับ 3 จาก 5 เกมคิดเป็น 60% และจบ 2 ประตูขึ้นไป 4 จาก 5 เกมคิดเป็น 80% เกมรุกของ PSV นั้นยิงมาแล้ว 5 นัดติดต่อกันนะครับ ส่วนเกมรับก็เสียมา 2 จาก 5 เกมนะครับ เกมรุกนั้นดีมากๆนะครับ มีนัดที่แพ้เบนฟิก้านะครับ นัดเดียวนะครับ นอกนั้นถือว่าชนะมารวด ส่วนผลงานของทีมเยือนอย่างเบนฟิก้าก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับชนะมาแล้ว 5 นัดติดต่อกันนะครับมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 3 จาก 5 เกมคิดเป็น 60% จบสูงเต็ม 2.5 นะครับ 2 จาก 5 เกมคิดเป็น 40% และจบ 2 ประตูขึ้นไปนะครับ 5 จาก 5 เกมคิดเป็น 100% เกมรุกของเบนฟิก้านั้นยิงนัดละ 2 ประตูติดต่อกัน 5 นัดแล้วนะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับเบนฟิก้า ซึ่งทั้ง 2 ทีมเราเห็นได้แล้วนะครับว่าเป็นบอลเกมรุกด้วยกันทั้งคู่นะครับ ส่วนในเรื่องของราคาสูงต่ำนะคู่นี้เปิดมาที่ ราคา 2.5 หรือ 2 ลูกครึ่งนะแต่ปัจจุบันไหลมาที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 จ่ายน้ำฝั่งสูงเนี่ย 1.95 นะครับและจ่ายน้ำฝั่งต่ำ 1.90 นะครับ ส่วนเรื่องราคาแฮนดิแคปนั้นเปิดมาให้เจ้าบ้าน PSV นะครับต่อที่ครึ่งลูกนะครับ ก็ราคานั้นค่อนข้างนิ่งมาเรื่อยๆนะครับน้ำก็มี ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยครับแต่น้ำของเจ้าบ้านจะอยู่ที่น้ำ9ซะเป็นส่วนใหญ่และทีมเยือนจะอยู่ที่น้ำ8นะครับส่วนน้ำในปัจจุบันนะครับ จ่ายให้กับเจ้าบ้านใน 1.98 และจ่ายให้กับทีมเยือน 1.88 นะครับ ส่วนในเรื่องของราคาพูนั้นก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะ นิ่งนะครับนะโดยน้ำ ของเจ้าบ้านเนี่ยจะจ่ายอยู่ที่ประมาณ 1.9 นะครับโดยประมาณนะ ส่วนราคาปัจจุบันนะบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะ จ่าย 1.91 ถ้าเสมอกันจ่าย 3.50 นะพูเสมอตรงนี้ค่อนข้างนิ่งนะครับ และถ้านะครับ ทีมเยือนชนะจ่าย 3.60 นะพูทีมเยือนก็จะอยู่ราวๆนี้ครับ 3.50 3.40 3.60 นะซึ่งก็ต้องบอกว่าพู 1.91 กับราคาบอลต่อครึ่งลูกเนี่ยไม่ได้เป็นราคา อยู่ในหน้าบอลต่อที่จะสามารถชนะราคาไปได้นะครับ แต่ผมมองว่าคู่นี้เป็นบอลราคา3หน้านะครับเพราะว่าเจ้าก็พะวง ทีมเยือนอย่างเบนฟิก้าเหมือนกันนะครับ แต่พูเสมอนั้นเจ้าค่อนข้างมั่นใจว่านะครับคู่นี้อาจมี จบเสมอ 1-1 เป็นอย่างน้อยนะเพราะพูเสมอ 3.50 นั้นก็ สนับสนุนราคา สูงต่ำ2ลูกครึ่งหรือ2ลูกครึ่งครบ3ได้เป็นอย่างดีนะครับคู่นี้มองว่าโอกาสเกิดประตูจากทั้ง2ฝั่งมีครับนะจะจบ 1-1 เป็นอย่างน้อยหรืออาจจะมีทีมใดทีมหนึ่งชนะ 2-1 นะผมมองอย่างนี้นะครับด้วยสถิติแล้วก็แรงจูงใจที่วันนี้เจ้าบ้านต้องเปิดเกมเข้าใส่นะครับนะต้องการชัยชนะเพื่อเข้ารอบนะบุกเพลินๆอาจจะโดนทีมเยือนสวนก็ได้นะครับพอนะครับ ทีมเยือนได้ประตูหรือเจ้าบ้านได้ประตูแน่นอนครับนะแรงจูงใจต่อไปก็คือ มันต้องมีการทำประตูเพิ่มเติมอีกแน่นอนนะครับทีมเยือนก็ยอมไม่ได้นะครับนะถ้าทีมเยือนนำก่อนเจ้าบ้านก็ยอมไม่ได้นะผมมองว่า คู่นี้จะเป็นเกมที่เปิดและโอกาสมีสกอร์สูงได้กันทั้งสองฝั่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะ VIP เสือฮอตวันนี้ในแนวทางสกอร์สูงแรกไปฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเตะเวลาตี 2ตรงนะครับ คู่ระหว่าง PSV ไอโฮเฟนพบกับเบนฟิก้านะเราไปลุ้นประตูจากทั้งสองฝั่งกันนะครับ ผมไปเช็คราคามาแล้วครึ่งแรกเปิดมาที่ 1 ลูกสามารถกดไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยไปกดไม้ 2 ไม้ 3 ที่ราคา 0.75 นะครับ น้ำเต็มได้เลยหรือ 0.5 ก็ได้ครับนะ ถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ตามย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับ ขอให้เดินเงินกันด้วยความระมัดระวังจากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีเช่นเคยครับ เจอกันตี 2ในกลุ่ม 45 นาทีครับผม